สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกม BlackDesert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ครับผมจะพาไปทำอีกหนึ่งกิจกรรมนะ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมนี้มันมีตั้งแต่เมื่อวันพุธแล้ว แต่ <laughs> ผมลืมไปว่ามันมีกิจกรรมนี้อยู่ เพราะว่าไม่ได้มาฟาร์มเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับมีความเกี่ยวโยงกันนะกับหินมานีนะครับ แล้วก็เป็นอีก ต้องพูดว่า1ทำ1ได้ถึง2ว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำ1ได้ถึง2กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ อยู่กับโทชิจอมโมซัวนะครับ อยู่กับโทชิจอมโมซัวคือกิจกรรมที่ให้เรานะครับไปกำจัด monster นะ โดยเขาจะมี monster ให้เราไปกำจัดตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ อย่างบาเลนเซียเนี่ยก็จะมีชนเผ่าบาซิม มีคาตรี มีนากา มีฟอร์กัน มีโจรกาฮาร์ด มีวิหารจันเซียวนะครับ โดยมอนตรงนี้จะต้องประมาณ 500 ตัวเป็นอย่างต่ำนะ 500 ตัวเป็นอย่างต่ำนะครับ ต่อไปคามาซิล คุณจะเห็นว่าคามาซิลก็มีทุ่งหญ้านาบาน มีมารชาว มีป่าโลนาลอส มีถิ่นฐานพาดิว แล้วก็ป่าโพลีนะครับ ในขณะที่ดรีกันเนี่ยก็จะมีการทุ่ม มีหลุมศพเซเลคาน มีซากปรักหักพัง ซีลา นะครับ ในถ้ำใต้ทะเลก็ยังมีนะ ก็จะเป็นถ้ำพอตรี แล้วก็ซีไคอา นะครับ โดยทุกตัวเนี่ยจะต้องประมาณ 500 ตัวนะ และ คุณต้องมาที่โทชิจอมโมซัวนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อหินมานีนะ ผมแนะนำให้มาซื้อหินมานีอย่างผมเนี่ยกำลังจะมาตี กาทุมนะครับ ผมก็ซื้อหินมา 3 ก้อนนะ ซื้อหินมา 3 ก้อนเสร็จแล้วก็กด quest นะครับ กด quest ตรงนี้ เวลาเรามีหินอะไรอยู่ในตัวมันจะมี quest ตรงนั้นให้เราทำนะครับ ผม มีเรื่องของ กาทุมใช่ไหมผมมีเรื่องของกาทุม ผมก็กดรับของกาทุมไปนะครับ นี่ทีนี้เมื่อเราจัดการได้ตามที่เขาต้องการแล้ว เราจะได้ค่าคะแนนสมทบ 150 นะครับ แล้วก็คำแนะนำบั๊ก40 นะ ตามนี้นะครับ ปึ๊บ กดไปเรียบร้อย quest ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า quest ตัวนี้จะเป็น 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ตระกูลละ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ที่ผมบอกว่าทำ1ได้ถึง2เนี่ย ด้วยเหตุผลว่ามันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่เราต้องมาทำการล่า monster นะ แล้วมันจะได้ item มาตัวหนึ่งนะครับ เป็น item ที่จะทำให้เราเจอกับไก่งวงจอมขี้ขลาด นะ ไก่งวงจอมขี้ขลาด ซึ่งเราก็ต้องจัดการกับไก่งวงตัวนั้นนะครับ จัดการกับไก่งวงตัวนั้น และเราจะได้รับของรางวัลนะ โดยของรางวัลนะครับ โดยของรางวัลนั้นก็คือถ้าเรากำจัดไก่งวงจอมขี้ขลาดได้นะครับเราจะได้หินคอน2อันแล้วก็สะเก็ดความทรงจำ1อันแต่ทีนี้ไก่งวงนะครับเขาจะมีโอกาสที่ เขาโผล่มาแล้วเขาจะปล่อยไข่นะก็คือตกใจเหมือนตกใจอ่ะแล้วก็ปล่อยไข่ป๊อกออกมานะครับถ้าเราตีไข่ของไก่งวงเราจะได้หินคอน1ก้อน นะเราจะได้หินคอน1ก้อนฉะนั้นหมายความว่าเราจะได้หินคอนจากกิจกรรมนี้นะครับ3ก้อนแล้วก็ได้สะเก็ดความทรงจำ1อันซึ่งไอ้เจ้าไก่งวงจอมขี้ขลาดเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราล่า monster นะครับนะ ล่า monster ผมก็เข้าใจว่าล่า monster ก็คือ ตีมอนเนี่ยแหละนะผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวลองตีไปเรื่อยๆดูก่อนแล้วกันเนาะว่ามันจะโผล่ไหมนะ นี่ครับเนี่ยนี่เห็นปะ คือมันจะขึ้นกลางจอเลยนะครับเมื่อกี้ว่า นี่ค้นพบไก่ของไข่งวงเอ้ยใช่ไข่ของไก่งวงนะครับ โอ้ตีนานอยู่นะเห็นไหม อึ๊บ โอเค นะครับนี่เราก็จะได้หินคอน อ๋อมันสุ่มเนาะมันไม่ได้สะเก็ดตลอดนะครับเห็นว่าผมไม่ได้สะเก็ดนะมันสุ่มมา ก็ ตีไป600กว่าตัวนะครับ ผมตีไป600กว่าตัวเนาะแล้วก็เรามีคาทุมไอ้กาทุมหัวหน้ากาทุมเกิดด้วยโอเค คือมันไม่ได้ออกง่ายนะครับต้องบอกก่อนเนาะมันไม่ได้ออกง่าย ไม่ใช่ว่าตีๆแล้วก็ออกตีๆแล้วก็ออกนะคือ ผมตีไป600ตัวถึงจะได้เจอไก่อะ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับ กิจกรรมตัวนี้เนาะทำ1ได้ถึง2นะครับทำ1ได้ถึง2เนาะ ในส่วนของ แม้ว่านะครับก็ต้องบอกว่าแม้ว่า เราจะไม่ได้มาทำไอ้เจ้า quest ของ หินมานีแล้วก็ตามนะแต่ถ้าเกิดเราไปฟาร์มที่ไหนเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสเจอไก่งวงนะครับก็มีโอกาสเจอร่องรอยของไก่งวงแล้วก็ไก่งวงก็จะโผล่มาอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเจอ เรื่อยๆนะครับนี่เห็นป่ะปรากฏอีกแล้ว นี่ เจอแล้วเจอแล้วมาอีกแล้วนะครับ ปั๊บ แล้วเขาก็ออกไข่ โอเคได้หินคอนมา ปึ๊บ แล้วก็ได้หินคอนอีกอันหนึ่งนะ ก็ ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดีอย่างน้อยก็ ไหนๆก็ฟาร์มอยู่แล้วอะเนาะเขาเรียกว่าไหนๆก็ฟาร์มอยู่แล้วก็มีโอกาสได้รับหินคอนก้อน2ก้อนเรื่อยๆนะครับได้รับก้อน2ก้อนเรื่อยๆอาจจะมาขัดจังหวะในการฟาร์มเพลินๆของคุณก็ได้นะครับบางทีเหมือนว่ามาขัดจังหวะการฟาร์มแทนที่มันจะต่อเนื่องใช่ไหมต้องมานั่งเสียเวลาตีน้องไก่แต่ว่า การที่เราเสียเวลาตีเนี่ยมันก็ทำให้เราได้หินคอนมานะครับ ประมาณนี้เนาะเอาละครับ หลังจากเราจัดการ กาทุมครบ 3 ก้อนแล้วนะครับนะ เราก็เอามาส่งกับ โทชิจอมโมซัวนะครับ เราก็มาคุยกับโทชิจอมโมซัวเนาะแล้วกดแลกเปลี่ยนนะครับ กดที่แลกเปลี่ยนนะ จากนั้นปุ๊บพอส่งไปนะครับ นี่เห็นปะจะขึ้นว่าส่งมอบหินมานีนะครับ1ถึง3ก้อน1/3นะ เราก็ส่งไปอีกก็จะเป็น2/3ส่งไปอีกนะครับ ก็จะเสร็จ สิ้นกับ quest ตัวนี้นะ เราก็จะได้คำแนะนำบาร์ก40 แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์คะแนนสมทบ 150 มานะครับ จากนั้นจบแล้วเราก็รออาทิตย์ใหม่นะ ก็รอครบอาทิตย์นะครับ ก็มาทำอันนี้ได้อีกนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตีแล้วมีโอกาสเจอไก่งวง ไก่งวงก็มีโอกาส drop หินคอนแล้วก็สเก็ตนะครับ สเก็ตความทรงจำ แล้วก็ไข่ของไก่งวงก็ได้หินคอนด้วยนะ หลังจากเราตีเสร็จปั๊บเราก็เอา หินมานีมาส่ง 1 ได้ถึง 2 นะครับนะ 2 in 1 นะ 2 in 1 <laughs> ประมาณนี้นะครับ quest ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ว่าไอ้เจ้าไก่งวงเนี่ยโอกาสออกมันน้อยนะ โอกาสออกมันน้อยไม่ได้ออกถี่นะครับ ก็ต้องบอกกันว่าถ้าใครดวงดีก็มีโอกาสออกถี่เหมือนกันนะครับ กับเจ้าไก่งวงเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะออกยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้เหมือนตัวตุ่นเลยเหมือนตัวตุ่นเลยตัวตุ่นบางทีเก็บทั้งแปลงก็ไม่ออกเลยก็มีนะฮะอ่ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า